สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มา อัปเดตงานนะครับมารีวิวงานนี่ผมจัดส่งบ้านให้ลูกค้าเรียบร้อยนะตอนนี้คือเสร็จ เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆก่อนนะครับชมรอบๆนะ นี่หลังนี้นะขนาด 3x6 นะ ห้องน้ำในตัวนะครับนะ ปกติแล้วผมจะไม่มีขานะ แต่ลูกค้า ทำพื้นไว้นะไม่ได้ทำตอหม้อนะครับก็เลย ทำขาให้ลูกค้านะฮะ ชมรอบๆก่อนนะ นี่ ภายนอกนะครับรอบๆ นะ สวยงามนะครับสวยงามวิวมันก็งามนะผมเห็นวิวนะ มัน ด้านหน้ามันติดเขานะครับเนาะโอ้สวยงามเลยอะนะ บ้านก็งามบัดนี้เอ้าพ่อแม่พี่น้องครับ บ้านก็ดันมางามอีก ที่ทำเลก็งามอีกอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ ว่าเป็นจังไดแน่นะครับ ในงบประมาณนะฮะ แสนกลางๆนะครับแสนกลางๆอ่ะ ผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับ นี่ อ่ะเข้ามาด้านในนะครับก็ นี่เลยจะมีระเบียงเล็กๆตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้หย่อง บันไดนะลูกค้า ปกติแล้วบ้านหลังนี้มันไม่มีบันไดนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำไว้นะครับ นะ พอลูกค้าขอขามาปุ๊บลูกค้าก็ต้องทำบันไดเองนะครับเพราะว่า ปกติแล้ว ถ้าลูกค้าเขาไม่รีบมากนะฮะเขาก็จะ ทำตอหม้อนะครับ ทำตอหม้อทำนู่นนี่นั่นเองนะ แต่ลูกค้าเขารีบไงด่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเขามาเบิ่งข้างในนะครับข้างในกับประมาณนี้นะครับเนาะนี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขาดแต่ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับห้องน้ำขาดแต่เครื่องทำน้ำอุ่นนะ อย่างอื่นครบเบิดนะครับ มีฝักบัวมีแต่ว่าสายผมทิมไว้ให้แล้วนะครับสายไฟนะ ถ้าบ่ใส่กับม้วนเขากล้องก็ได้นะครับ นี่พัดลมระบายอากาศนะครับ กระจกนะครับ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ ชักโครกชักเคกนะครับนะ ในเบิดมีครบเบิดนะฮะ กระเบื้องนะครับผมปูชนฝ้าหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ทรงเหลี่ยมทรงกล่องทรงนอร์ดิกบ้านโมเดิร์นนะฮะผมคือทำ ห้องน้ำเนี่ยผมจะปูกระเบื้องชนฝ้าหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้เบื้องรอบๆนะครับรอบๆนี่ ระบบไฟนะครับเป็นระบบไฟเรือนลอยนะ แก้ไขได้ ทุกจุดนะครับ นี่นะครับหน้าต่างฝั่งนี้มีหน้าต่าง2บานนะครับ อันนี้ผม อยู่แบบ กลางแดดเลยเด้เนี่ย ประตูกว้างๆเลยนะครับประตูประมาณ1 เมตรนะเอาที่นอนเอาตู้เย็นเอายังเข้าได้สบายนะครับ หน้าต่างฝั่งนี้นะครับก็เอียงๆเฉียงๆหน่อยแปลกๆหน่อยนะครับก็ถ้าชอบก็สั่งผลิตใหม่ได้นะ แล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุงอีกบานหนึ่งด้านหลังนะครับก็ง่ายเติบนะ โอเคครับผมภายในก็ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับบ้านน็อคดาวน์ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับบ่ว่า จะเป็นงาน ที่ลูกค้าออกแบบเอง หรือว่าอยากจะให้ผมออกแบบให้ นะครับก็ได้เบิด นะครับก็ได้หมดนะฮะ เมื่อกี้ คงเข้าใจนะฮะที่ผมพูดไป คือผมรับผลิตทั้งลูกค้าออกแบบเองแล้วก็ ให้ผมออกแบบให้นะฮะ บ้า คือสิแปลภาษากันเลยหรอวะอ่ะโอเคครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้หจก.สุทินคอนเทนเนอร์ด้วยนะฮะวันนี้ก็ ผมจะกลับละตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วเกือบจะบ่าย 3 โมงแล้วนะครับนะ หลังนี้อยู่ที่เขาใหญ่ นะ ใครอยากจะ เห็นอยากจะดูบ้านนะฮะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้โพสต์นะฮะใต้คลิปนะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ